น้ำพับเพียบปอกทุเรียนโอ้ยข่อยมานี่
ตีแห้งเลยลุงตุ๋ยเด้อ
อ่าโอ้สวย
ว้า ว
อ๋อโอเค
หล่นมา เดี๋ยวไปรอใต้ต้นดีกว่า
ใต้ต้นนูนก็ได้ครับ
ต้นทุเรียนอู้เป่งเป่ง
โอ้ สุดยอด
อ่า
คุณลุงอะไรนะคะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
ตุ๋ยครับตุ๋ย
ลุงตุ๋ย
คุณตุ๋ยเป็นเจ้าของสวนที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่
ตอนนี้ทุเรียนโลเท่าไหร่ครับที่สวน
150 บาทครับ
150
150ว้าวถ้ามาซื้อที่นี่แล้วถ้าไปซื้อในเมืองก็จะราคา
ครับ
แพงกว่านี้
180 200
อย่างนี้ลูกอย่างนี้นี่กี่กิโลอะครับลูกเนี้ย
ลูกนี้ประมาณ5 โล
5 กิโล
5 โล
ครับผม
ลูกนี้ก็เท่ากับกี่บาทนะ
5 โล
5 โล
2 โลก็300 4 โลก็600ก็750
ครับ
750 บาทนะ
อ๋อโอ้แต่ได้แบบ
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นไส้ซึม
อืม
มัน
โอ้โห
เขา
อันนี้เป็นสุกคาต้น
สุกคาต้น
อันนี้คือสุกคาต้นมา
ว้าวสุกคาต้น
อ๋อเรียกว่าแล้วคือมันร่วงลงมาครับ
ครับ
อันนี้คือร่วงเองในสวนเลย
เขาสุกในบนต้นแล้วก็หล่น
โอ
โอ้โหไหน้ดูเนื้อออกมาเป็นไง
อ๋
โอ้โ
แต่ว่าเนื้อ
อ
ห
จะหวานนิดนึง
ว้าว
โอ้โห
มันจะหวานมาก
ใหญ่มาก
โอ้
นิดนึง
my
ใช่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 
god โอ้แต่กลิ่นเขาแบบเหมือนที่บอกไปเลยนะคะกลิ่นมันแบบไม่ฉุนไม่แรงมาก
อืม
ขนาดสุกคาต้นยังไม่ฉุนนะครับ
โอ้ใช่ปกติเวลาเรากินทุเรียนที่มันแบบสุกคาต้นนะกลิ่นมันจะแบบโหเตะจมูกแบบเลยอะแต่ว่าอันนี้
โอเค
ถ้าของจันทบุรี
คือดีมาก
เอนจอยเอากระดาษรองไว้ไหม
ของตะวันออก
ค่ะค่ะ
วางทุเรียนเดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามันได้เนื้อเยอะขนาดไหนลูก5 กิโลเนี่ย
วางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อืม
อึ๊บ
อันนี้
โอ้โหแต่ละลูกนี่ภูใหญ่มากเลยเนาะ
เขามีความสุกเก
ใช่
เยอะเนื้อเขาก็จะ เละนิดนึง
อืม
อ๋อ
ก็พร้อมกินนะเนาะ
อันนี้ทำข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยพอดีเลย
ใช่แต่ว่าถ้าคนที่ชอบกินทุเรียนแบบนุ่มๆแบบเป็นจอยอย่างเงี้ยก็อาจจะชอบแบบนี้นะเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
นุ่มๆเป็นครีม
ครับเป็นครีมเป็นนุ่มๆ
ๆนุ่มๆครีมๆว้าว
อื้อหือ
อืม
โดยคำแนะนำแล้วบางทีเราเวลาเรามาสวนเนี่ยเราควรเลือกทุเรียนประมาณไซส์ประมาณไหนอะครับคุณตุ๋ย
ย่า
มีคำแนะนำไหม ว่าเรา
ถ้าประมาณจะเอารสชาติอร่อยเอาประมาณสัก3 โล
3 โลเนาะ
3 โลขึ้นไป
อือหือ
กำลังดีเนื้ออันนี้มันจะอยู่ประมาณ2 โลอันนี้อายุเก็บเกี่ยวเขาอีกประมาณกลางเดือนกรกฎาคม
โอ
โอ้
แสดงว่าเราจะมีกินไปถึงเมื่อไหร่คะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ย
ถึงกรกฎาครับ
สิ้นกรกฎา
ถึงสิงหาก็มีสิงหา
สิงหา
อืมแต่ถ้าแบบว่าเราอยากได้กินเนื้อเยอะๆลูกใหญ่ๆก็เลือกทุเรียนไซส์ใหญ่หน่อย
ครับ
นี่ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
จำไว้นะทุกคน
เพราะว่า ถ้าทุเรียนลูกเล็กภูมันก็เล็กไง
อืม
ลูกมันก็เล็กใช่ไหม
ทุเรียนลูกเล็ก
ใช่
ก็ เนื้อไปอีกอย่างแต่ว่ารสชาติ
โอ้โหนี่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  โอ้โห
อ๋อ
นี่ฮะ
แต่รสชาติมันเข้มข้นเท่ากันไหมคะ
ประมาณเท่ากันครับ
เท่ากัน
โอ้นี่ได้ 3ภูละ
ว้าว
นี่มีอีกภูหนึ่งใช่ไหมครับ
โอ้ใช่
มีภูหนึ่งมีภูหนึ่ง
อืม
ดูซิว่าออกมาทั้งหมด จะได้เยอะขนาดไหน
นี่หนูเคยคิดว่าทุเรียนที่
อุ้ยมีทั้งหมด5ภูสิเนี่ย
แบบว่าเปลือกมันหนาๆจะไม่อร่อยแต่ที่นี่หวานมากคือไม่รู้สึกว่ามันต่างกันระหว่างเปลือกบางหรือเปลือกหนาเลยอ่ะ
อันนี้ดูลูกนี้ว่า
ไม่เป็นไรครับเปลือกหนาบางที
เป็นยังไงบ้าง
บางทีมันก็อร่อย <laughs> มันก็อร่อย
<laughs> ต้องตัดก้านหน่อย
อย่า โอ้
อืม
น้ำพับเพียบปอกทุเรียนโอ้ยข่อยมือนี่
โอ้สวย
ว้าวโอ้
ยอด
ใช่เอนจอยชอบทุเรียนแบบเนี้ยทุเรียนที่มันแบบนิ่มตรงแกนมันเลยแบบไม่ต้องปาดเลยอ่ะคือแบบ
อันนี้หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
นุ่มๆตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
อันนี้คือไส้เขาแก่จัดเขาจะไส้นี่ประมาณเนี้ย
เนี่ยแบบที่มันแบบ
อ๋อ
เป็น
นุ่มๆมาเลยอันนี้มีเนื้อเหรอคะ
คล้ายๆครีม ต้องรอลุ้นมันมีเนื้อแบบไม่มีเม็ด
โอ้
อุ้ยยังจะมีกันเนี่ย
โห อันนี้ประมาณ5 กิโล
อ๋อโอ้โห
น่าจะได้เนื้อ
นั่น
เฮ้ย
เยอะมากฮะ
ผ่าไปมี
มีไหมอ๋ออัน
เนื้ออยู่
โอ้ยก็มีเนื้อ
นี้ก็จะรีบไปละแต่ยังมีเนื้อ
แต่ตัวนี้
แต่ก็มีเนื้อ
เล็กๆอยู่
อร่อยครับตัวนี้
นะ โอ้ไม่เชื่อเลยค่ะ
เฮ้ยมีเนื้อแบบเนื้อล้วนๆด้วยไม่มีเม็ด
ไม่แน่ใจอ่ะ คือไม่แน่ใจว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าคุณตุ๋ยโกหกปะคะเนี่ย
ประมาณนั้นแหละครับ
ตลกบริโภค
<laughs> โอ้โห
อืม สเปคเลยอ่ะครีมอ่ะ
นี่ฮะ เนื้อ5 กิโลเอ้ยลูก5 กิโลอย่างนี้เนื้อประมาณมันจะประมาณสักกี่โลครับคุณลูกสวยพอ
ครีมหนูชอบกินเนื้อแบบนี้มาก
ตัวเนื้อเนี่ยครับประมาณเกือบ2
อืม
โล
โอ้โห
อืม
เนื้อทั้งหมด
สุดยอด
แต่เรากิน2 คน
ลองกิน
อ่า
ถ่ายบ่อยเริ่มเป็นแล้ว ไม่ต้องมีใครกำกับแล้ว
ว้า อย่า อ่ะทุกคน
ให้ตากล้องหน่อยตากล้อง
อ่ะทุกคน
โอ้ <laughs> ลองชิม
อันนี้
อืม
ตัวผู้หลอก
อืม
ผู้หลอกเขาก็มีอะไรอยู่ข้างในอยู่นิดนึงมีเนื้อซ่อนอยู่
โอเค
พี่บอยเป็นไง
อร่อยมากเลย
หืม
อร่อย
นี่อีกนิดนึง
อยากกินแต่อยากกินลูกใหญ่ๆแบบนั้นอะ
ฮะนี่ของหนูไม่ใช่เหรอ
อยากกินใหญ่ๆนะเฮ้ยนี่ยังเหลืออยู่
ฮะ อันนี้ของหนู
เนื้อเขาครีมมากเลยนะ ดีมากเลยอ่ะ
ตุ๋ย
อยากกินชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอะ
ฮะ
ลูกใหญ่ๆอย่างเงี้ย
มีคอเลสเตอรอลสูงนะ
ของแงะมาให้ หน่อยโอ้โหมันใหญ่ไซส์เท่ามือเราเลยอ่ะ
มันตัวนี้มันนิ่มมันนิ่ม
ครีมมาเลยอ่ะ
เออเนี่ยใหญ่มากเดี๋ยวแงะออกมาโอ้โห
โอ้โห
ว้ายว้ายว้าย
เป็นขนาดนี้อย่าให้ร่วงนะครับเสียดายเสียดาย
ไปวางบนโต๊ะ
โอ้โห สุดยอดดูนี่ดิครับเหมือนช่อดอกไม้ทุเรียนวันนี้เลย โหแล้วเนื้อแบบว่ามันหนานุ่มมาก อยากกัดแบบเหมือนกินไอติมโคนมาก ขอกัดแล้วนะ
กันเลย ว้า ใช่กลิ่นไม่แรง
เออกลิ่นไม่แรง
คือขนาดเราอยู่ใต้ต้นตรงเนี้ยแล้วก็ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนที่สุกที่ต้นนะอันที่พี่บอยกินอ่ะ
แต่นี่ก็คือหมอนทองเนาะ
เราก็ยัง ใช่เป็นหมอนทอง
ลูกใหญ่รสชาติดีแล้วก็
การมากินที่สวนแล้วซื้อทุเรียนราคาโลละ150เอ็นจอยถือว่าแบบราคาดีมากนะในกรุงเทพเราอ่ะก็ทุเรียนโลละประมาณ170
ฟินมาก ใช่ 150 170
180 150 ที่นี่บางที่อ่ะเขาซื้อออนไลน์ที่แบบว่ามีคนรับไปขายอ่ะก็โลละ180รับไปขายที่กรุงเทพ
แต่ทุเรียนที่ศรีสะเกษเนี่ยเขาส่งไปรษณีย์ได้ไง
อ๋อใช่
สั่งออนไลน์ได้
ใช่ แต่ว่าจริงๆ เข้าไปดูตามเว็บไซต์ที่จอยบอกนั่นแหละ เป็นเว็บไซต์ของจังหวัดเลยแล้วเขาก็แบบมีเช็คได้ว่าอ๋อนี่มาจากสวนไหน
ใช่ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ มีข้อมูลคือแบบทุเรียนเสียหายก็แบบ
ใช่
เคลมได้อะไรอย่างนี้
ก็คือเขาร่วมไม้ร่วมมือกันดีในจังหวัดนะสร้างเว็บไซต์เดียวกันแล้วก็ ส่ง มีแพลตฟอร์มกลางแล้วก็ส่งออก
ใช่ เหมือนคิดว่าเย็นกลางวันนี้พี่บอยคงไม่ต้องกินข้าวแล้วใช่ไหม
มันเยอะอ่ะเหมือนกินชิ้นเดียวเหมือนกินแบบทุเรียนมาทั้งลูกอ่ะ
นะ
ลูกเล็กๆอ่ะ เนื้อมันเยอะจริงอ่ะ
อืมอืม
ทั้งชิ้นเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย <laughs> เวอร์จริง พอแล้ว กล้องเปื้อนแล้วเนี่ยเปื้อนทุเรียน <laughs> ถ่ายแล้ว
อุ้ยอันนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าอันนี้อร่อยเป็นอีกรสชาติหนึ่งเมื่อกี้เรากินแบบสุกจากต้นใช่ไหมคะ แต่อันนี้คิดว่าน่าจะลงมาบ่ม ข้างนอกมันจะกรอบๆใช่ไหมข้างในมันก็จะหวานแล้วก็มันด้วยอ่ะมันมีรสชาติมันๆแบบนัวๆละมุนละมุนด้วยอ่ะ
รสชาติต่างจากลูกก่อนหน้านี้
รสชาติต่างกันค่ะ อันนั้นคือหวานแหลมไปหน่อย แต่ว่าอร่อย เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือถ้าใครแบบชอบทุเรียนแบบหวานแล้วก็มันด้วยอ่ะ อันนี้คือแบบใช่เลยอ่ะ อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในนะ สเปคที่คนส่วนใหญ่ชอบ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ